สวัสดีนะครับ ใช่ออมแอม ออมแอม สอง
ขอบคุณค่ะ
สาม สี่ เข้าแถว สี่ เข้าแถว สี่ เข้าแถวดี ห้า หก
ค่ะ
เจ็ด
เก้าอี้ออกมาเนี่ย
แปด เข้าแถวดีๆค่ะ จะได้รู้นะคะ เก้าค่ะ 9 10 นะคะ เข้าแถวสวยๆเลยค่ะ
11 12 14 เป็นบาทที่คุณนับอยู่ 15
เจ้าลืมนะพี่อันนั้น
16 17
20
18
อีผู้เดียว 3 ขวดไหม
19
พี่เหมียวด้วยนะคะ
มาเอาเองค่ะ
ใช่ไหม
มาเอาเองค่ะ
20 21
บอกมันมาเอาเอง มาหากูนี่
23
ผู้เลี้ยงผู้
24
ผู้เลี้ยงอยู่ผู้
25 26
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นับสองมาดิ 28
นับสองมาดิ
29
หัวโหลกซาลอนมาเนี่ย
31
ขอบคุณครับ
มาเอาไว้ มาออกไว้ ออกไว้ เขาจะนับยอด เขาจะนับยอด
34 35 36
เพิ่มเข้าไปนะ
พอได้ไล่นับอีกเครื่อง
ไผ่อะ
ไข่คู่
ไผ่คู่ คู่มาเอาเองไหม
เดี๋ยว เคลียร์ เอาไปก่อนเลย 36 37
เดี๋ยว มินเคลียร์ เดี๋ยวมินเคลียร์
8 39
ขอบคุณบุเด้อ ขอบคุณบุเด้อ บุเด้อ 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 คุณแม่บุเด้อ
41
บุหรี่เขียวมาแล้วนะ ยาย
2 43
ยาย ยาสูบเขียวมาเลยเด้อ
44 ได้ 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 45 แป๊บนึง
บุเด้อ บุเด้อ
47
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนางไอหลายๆ
49 50
50
51
51
เข้าแถวค่ะ 52 พูด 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 ผู้เรียกอยู่พูด พูด
ขอบคุณค่ะ
53
4
ขอบคุณค่ะ
55 เอ้า 56
ขอบคุณค่ะ
57
ขอบคุณแม่ ลูกสาวแม่
58
ขอบคุณค่ะ
58
59 60 60 บวกอีก 5 ไป เวลา 60 บวกอีก 5 ไป
เป็นโออิชิสิ
เออ
ขออาจารย์นักดนตรี
อีก
10
ห้าคน
15
15 บวก 15
เก้า เอา 80
80 เออ 80 มัน
81 เห็นบ่ เห็นบ่
บวก 60
นี่ 81 ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณอีแววนะครับ เห็นบ่
แล้วเอาไว้เป็น 90
กี่บาทคะ
มันไม่ถึงพันเลย
ยังไม่ถึงพันเลยประมาณ800กว่าบาท83 83 830เอ้ยเออ830
เอาให้ครบพันก่อนจะได้
ไหนเห็นบอก
เอาให้ครบพันมาได้เอาอยู่จ้า
830 เอาถุงมาไปอีกเอาที่ละ
เอาเลยเอาเลย
84 อีเบา84 84ก็เหลืออีก16
จีบอออกสอง
ยังขวดนึงได้บ่
ออกสอง
เอาไปเลย14ไปเดี๋ยวของคุณตา
เอาไปได้เลย
ออกเลย14
เอายังไงเนาะ
เออ
เอาโออิชิไปขายซะ อันนี้ไปมุกมารับเราพวก
เดี๋ยวครูเด้อครูจะเฝ้าเด้อ ออก14
7 9
ร้องเพลงให้หน่อยเออร้องเพลงให้หน่อย
10 11 12 13 14
จัดให้แบบฉ่ำๆครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณน้องมีนนะคะ ขอบคุณ
มาทางออฟ
อีแบล
น้องแอมเพิ่นไปหมานมาทางนอกพี่น้องเพิ่นก็เลยมาเรียกเด็กน้อย
น้องเอาแบล เอาโค้กกันแน่ เอาโค้กกันแน่ นี่นะคะ จัดให้แบบฉ่ำๆค่ะ พี่น้องเอ้ยพันเดียวกินจนเหลือ พันเดียวกินจนเหลือไอ้ลี
เอา รอบแรกเอาไปบ้านกับท่านได้กินอยู่ก็ยังบอกด้วย
ให้บอกว่านี่แหละค่ะซอกกุ้งพันเดียวกินจนเหลือ ผู้อื่นนะบ่ฮู้ด้วยค่ะพี่น้อง เจ้าอื่นไม่รู้ค่ะแต่ว่าซอกกุ้งพันเดียวกินจนเหลือ ไม่ได้คุ้มบ่พันหนึ่งตัวนึงคุ้มบ่
โอ้พันหนึ่งก็ลอยขวดไปเนาะ
ทางอื่นเนี่ยสะ
มาหาเงินมาสื่อก่อนเงินพันหนึ่งมันเปิดเรียก
มาแม่นไหมทางอื่นพันหนึ่งเนี่ยสะ กนะครับผมนี่ยังขายเหมือนเดิมนะครับยังเหมาได้เหมือนเดิมเหมาได้เหมือนเดิม ออกเลยทอดเลยก็ได้ทอดเลยก็ได้ ทอดเลยก็ได้ทอดทิ้งไว้เลย ไปได้ครับพี่น้องไปถามความคิดเห็นนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมบอกขอบพระคุณขอบพระคุณ มีเซอร์ไพรส์อีกนะวันนี้มีลูกชิ้นอีกรอบ แล้วมีลูกชิ้นยืนกินอีก อย่าเพิ่งอิ่มก่อนนะมีลูกชิ้นยืนกินอีกนะ
อ๋อมีอย่างค่ะ
ว่าได้มาอย่างค่ะ
จริงเลย ลองเลยบอก
เขาจะรันเพลงนะคะ โอ้โห
โอ้โห
แล้วมีลูกชิ้นอีกนะ
จ้า ต้นไหน
นี่แหละนะฮะ เขาทอดแล้ว ฮะ บอ อันนี้แล้ว ตั้งแล้ว ขอบคุณนะครับผม ฮะ เป็นไรอ่ะ เขินกล้อง โอเค ไม่เป็นไร เอาทางนี้ดีกว่า มันจะถืออันนี้ไหม มันถืออันนี้ไหม
ใกล้เนาะ เป็นใกล้ๆ เนาะ ใกล้บ่
ใกล้อยู่
เนาะ
มาหยังนี่ กะว่ามาหยัง กะว่ามาหยัง คือสิม่วนเนาะ 16 นี่เตรียมว่าไง 16 เนี่ย เอา 16 จะฮอดนี่ไหม ไม่ใช่เลข เราจะไปรับเชิญหนึ่ง <laughs> เพชรเมืองชัย ไม่ได้เกี่ยวกับหวยลูก ถามว่าไอ้ 16 นี่เตรียมตัวยังไง ไม่ใช่เตรียมตัวกับหวยลูก แม่ถามคือเตรียมตัวเป็นหนึ่งเพชรเมืองชัย <laughs> ลองไหม ลองไหม ฮะ อะไร ผ้าห่มเรามีขายนะครับ ผ้าห่มเรามีขาย ล่าสุดพี่สุเราหนาวครับ ซอกุ้งมีผ้าห่มขายนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม See you next time นะครับผม ปลั๊กฟอกปลั๊กไฟเรามีขายนะครับผม ปลั๊กไฟเรามีขายปีนี้